Easy English by ครูอุ Easy English วันนี้เราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนคำคุณศัพท์ขั้นปกติให้เป็นขั้นกว่า โดยมีหลักการเปลี่ยนง่ายๆเลยนะคะ อย่ามัวรอช้า เราไปดูกันเลย Let's go ข้อแรกเราจะเติม er ท้ายคำคุณศัพท์ขั้นปกติ เพื่อทำให้เป็นขั้นกว่านะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า tall สูง เราจะเติม er ไว้ด้านหลังนะคะ ก็จะกลายเป็น taller สูงกว่า long ยาว longer ยาวกว่า short สั้น shorter สั้นกว่า small เล็ก smaller เล็กกว่า แบบนี้นะคะ หลักการข้อที่สอง คำคุณศัพท์ที่มีเพียงพยางค์เดียว สระเดียว มีพยัญชนะท้ายเพียงตัวเดียว เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบขั้นกว่า ให้เราเพิ่มพยัญชนะท้ายไปอีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วค่อยเติม er ยกตัวอย่างเช่นคำว่า big ใหญ่ เราจะเห็นว่าพยัญชนะท้ายก็คือตัว g เพราะฉะนั้นเราจะต้องเพิ่มตัว g เข้าไปอีกหนึ่งตัว แล้วค่อยเติม er ก็จะกลายเป็น bigger ใหญ่กว่า ต่อไปมาดูคำว่า fat อ้วน ให้เพิ่มตัว t เข้าไปอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็จะกลายเป็น fatter อ้วนกว่า ต่อไปมาดูคำว่า thin ผอม เติม n ไปอีกหนึ่งตัวค่ะ ก็จะกลายเป็น thinner ผอมกว่าค่ะ มาถึงหลักการข้อที่สามกันแล้วนะคะ คำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย y ให้เราเปลี่ยน y เป็น i ก่อน แล้วค่อยเติม er นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า happy มีความสุข ก็จะกลายเป็น happier มีความสุขกว่า pretty น่ารัก ก็จะกลายเป็น prettier น่ารักกว่า ugly น่าเกลียด ก็จะกลายเป็น uglier น่าเกลียดกว่าค่ะ มาถึงหลักการสุดท้ายกันแล้วนะคะ คำคุณศัพท์บางคำ เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบขั้นกว่า ก็จะเปลี่ยนรูปไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า good ดี ก็จะเปลี่ยนรูปไปเป็น better ดีกว่าค่ะ และอีกคำหนึ่งคำว่า bad แย่ ก็จะเปลี่ยนเป็น worse แย่กว่าค่ะ Easy English ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวใช่ไหมล่ะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย